นะครับ กัดแล้ว มาแล้ว นะ ปลาได้วันนี้นะครับ นะครับ ถ้ากอเร็ว หลุดแน่นอนนะ ครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อน้อยนะครับ สีแดงนะครับ ปลาเที่ยวยังเลี้ยวมากัดสุดยอด นะครับ ผมก็จะดัดใบหลิวนะครับ ดัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ทำให้มันตีน้ำ ได้ออกเสียง นุ่ม นะครับ เรียกปลาได้ดีกว่าเดิมนะ โอเคครับฝากผลงานกบยางสายบรรเลงด้วย เรียบร้อยครับเอาจนได้ฮะ กัดใกล้ๆครับ ไปที่จนได้นะฮะ แต้มที่3นะครับ พุ่งเข้ามาชาร์จเลยนะฮะ ใสสวยเลย ฮะเดี๋ยวใช้เป็น เหยื่อน้อยนะครับไปคิวยังมากัดสุดยอด มาแล้วครับ มาได้คลิปแต้มตัวเล็ก ปลาเคียวยิงก็ยังมากัดครับ เหยื่อน้อยนะครับสีดำ ปลาเคียวยิงกัดสุดยอด มาแล้วครับ ที่ โอ้โหที่เดียวเลยนะครับ4ตัว แต้มที่7แล้วนะครับ4ตัวได้คลิป2ตัวนะครับ เคียวเรียมากัดเหยี่ยวน้อยนะครับสีดำ นะ สุดๆเลยตัวนี้ ตัวที่7แล้วนะครับ ฮะ มันจะเป็นสามแยกนะครับ <coughs> จะเป็นสามแยกตรงนู้นจะเป็น น้ำดำหน่อย เป็นน้ำสีนะฮะตรงโน้นนะครับฝั่งโน้น เป็นสามแยกตัวทีละ มานี่นะครับ ปลามันจะไปออกันอยู่ตรงนั้นน้ำมันตื้นนะฮะ นี่ก็เลยตี ไม้ต่อไม้เลยฮะ4ตัวแล้วนะครับ4แต้มนะฮะ สุดยอด ผลงานกบยางใส่บรรเลงด้วยนะครับ แล้ว นี่ครับ <coughs> จะเป็นสามแยก ปากน้ำนะครับ <coughs> คลองน้ำไม่ลึกนะน้ำตื้น นี่เป็นน้ำดำเลยครับ ลูกปลาซิวปลาสร้อยนะครับมันก็จะมาออกกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ตีเข้าไปนะครับ มารอกินลูกปลาเล็กๆตรงนี้นะครับก็ มีตัวก็ตีเข้าไปเลย ตีย้ำๆเลยครับ กัดแล้วครับ มาแล้ว แต้มที่8ครับ ใสสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ดักเอาอยู่ที่เดียวนี่เลย อะไรอยู่ในคอครับ กัด ไม่ระแวงเลยนะครับ นี่ฮะ แต้มที่8แล้วนะครับ สุดยอดฮะปลาเคี้ยวเงี้ยมากัดครับ แก้ว ฮะนางอายนะครับไม่ใช่ จะเป็นเหยี่ยวน้อยนะครับสีดำ กัดไม่ระแวงเลยฮะ สุดยอด ก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับก็วันนี้ก็8แต้มนะครับก็ช่วง5 โมงนะครับถึงบ่าย 2นะครับ ฝนตกก่อน ก็ฝากผลงานกบยางสายบรรเลงนะครับ ฝนตกนะครับ โอเคครับ เจอกันทริปหน้านะครับมันฝากผลงานกบยางสายบรรเลงนะครับสวัสดีครับ นะฮะ ปลาได้วันนี้นะครับ ก็8 แต้มนะฮะ ก็ฝากผลงานกบยางสายบรรเลงนะ ฮะมีติดตัวไว้ไม่ผิดหวังครับ เดี๋ยว